สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับซึ่งฟุตบอลในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ผมก็คัดมาห้าคู่เช่นเดิมนะครับในห้าคู่นี้นะครับก็จะมีศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอยู่หนึ่งคู่พรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่กัลโช่ ซีเรียอาหนึ่งคู่แล้วก็ลาลีกาสเปนอีกสองคู่นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพของประเทศอังกฤษนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างกุหลาบไฟแบล็คเบิร์นโรเวอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามอีวูดพาร์คจะเตะกันในเวลาหกโมงเย็นนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับแบล็คเบิร์นครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่แข่งไปแล้วแปดนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่เกมยิงได้สิบสองเสียไปสิบหกประตูมีอยู่สิบคะแนนส่วนฝั่งเลสเตอร์ครับอยู่อันดับที่หนึ่งนำจ่าฝูงอยู่ตอนนี้แข่งไปแล้วแปดนัดชนะไปเจ็ดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สิบสี่เสียไปห้าประตูมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนครับสถิติ head to head นะครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแบล็คเบิร์นครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นเลสเตอร์เก็บชัยชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเป็นเลสเตอร์นะครับเปิดบ้านแพ้กับแบล็คเบิร์นไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแบล็คเบิร์นครับเก็บชัยชนะไปได้สองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แบล็คเบิร์นนะครับเปิดบ้านเอาชนะคาร์ดิฟไปได้ด้วยสกอร์ห้าประตูสองผลประกอบการของแบล็คเบิร์นในรอบห้าเกมแบล็คเบิร์นพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งเลสเตอร์ฟอร์มห้านัดหลังสุดเลสเตอร์ชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมเลสเตอร์นะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เลสเตอร์ไปแพ้ให้กับลิเวอร์พูลมาด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งซึ่งเป็นเกมคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาผลประกอบการของเลสเตอร์ในรอบห้าเกมเลสเตอร์พาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกบางสำนักก็เป็นเลสเตอร์ต่อที่ราคาปอปอนะครับราคานะตอนนี้ราคาไหลมาที่เลสเตอร์ต่อที่ราคาปอปอถ้าเราไปลองฝั่งแบล็คเบิร์นราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง ถ้าเราไปต่อฝั่งเลสเตอร์ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งเลสเตอร์ทีมเยือนนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีในลีกฤดูกาลนี้นะครับเลสเตอร์ครับผ่านไปแปดเกมชนะได้ถึงเจ็ดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเพียงเท่านั้นยิงได้สิบสี่แล้วก็แปดเกมในเลสเตอร์เสียไปเพียงแค่ห้าประตูนะเก็บมาได้ยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของเลสเตอร์ในฤดูกาลนี้นะครับส่วนฝั่งแบล็คเบิร์นก็ผลงานยังคงทรงๆนะเนื่องจากเลสเตอร์ส่วนฝั่งทีมเยือนครับแบล็คเบิร์นครับก็ผลงานยังทรงๆนะอยู่อันดับที่สิบสี่ผ่านไปแปดเกมนะฮะแบล็คเบิร์นชนะได้เพียงสามเกมแล้วก็แพ้ไปที่สี่เกมมีอยู่สิบคะแนนซึ่งคู่นี้นะครับถ้ามองถึง head to head ก็ทั้งสองทีม head to head ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่ว่าเป็นเลสเตอร์เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าแล้วก็ฟอร์มการเล่นภาพรวมนะจะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งสองทีมถือว่า ฟอร์มไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แบล็คเบิร์นครับเก็บชัยชนะได้ สอง เกมจาก สาม เกมหลังสุด แต่ว่าเกมในลีกของแบล็คเบิร์นนะครับถ้าวัดกันที่ สี่ เกมหลังสุดของในลีกแบล็คเบิร์นนะแบล็คเบิร์นชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเพียงเท่านั้นส่วนทางกับฝั่งเลสเตอร์เกมลีก สี่ เกมหลังสุดเลสเตอร์มีแพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับเป็นเกมที่แพ้ให้กับเฮานอกนั้น สาม เกมติดต่อกันนะครับเลสเตอร์ก็ชนะมา สาม เกมรวดนับเฉพาะผลงานในแชมเปี้ยนชิพนะแต่ว่าเกมล่าสุดในเกมลีกครับทั้ง สอง ทีมก็แตกต่างกันนะแบล็คเบิร์นนะครับเอาชนะคาร์ดิฟได้ถึง ห้าสอง ซึ่งเลสเตอร์ก็มีเกมลีกครับด้วยแต่ว่าไปแพ้กับลิเวอร์พูล สามหนึ่ง เกมนี้ถ้าใครได้ดูนะครับเลสเตอร์เนี่ยมาสู้กับลิเวอร์พูลอย่างสนุกเลย ซึ่งเป็นเลสเตอร์ขึ้นนำไปก่อนด้วยก่อนที่ลิเวอร์พูลจะรัวสามเม็ดเอาชนะไปได้ ฉันครับคู่นี้เมื่อมองจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาเป็นเลสเตอร์ต่อที่ราคาปปส่วนตัวผมก็ยังมองว่า ด้วยความที่เลสเตอร์มีผลงานในลีกค่อนข้างจะสม่ำเสมอบวกกับเกมรุกของเลสเตอร์ก็ค่อนข้างจะวูบวาบเทียบกับแบล็คเบิร์นที่ฟอร์มยังคงไม่นิ่งสักเท่าไหร่ฉันกินมิจากกำแพงที่ตั้งไว้เลสเตอร์ยิงแค่หนึ่งเม็ดเนี่ยก็ได้กินเงินแล้วส่วนตัวผมมองว่าวันนี้อยู่ฝั่งเลสเตอร์น่าจะได้ลุ้นมากกว่าฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้จะบุกมาเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับมากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกกันบ้างก็จะเป็นคู่ระหว่างเจ้าป่านน็อตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามซิตี้กราวด์จะเตะกันในเวลาสองทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับน็อตติงแฮมฟอเรสต์อยู่อันดับที่สิบสองแข่งไปแล้วหกนัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสามเกมยิงได้เจ็ดเสียไปเก้าประตูมีอยู่เจ็ดคะแนนส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดนะครับรั้งอันดับที่สิบสามแข่งไปแล้วหกนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปสองเกมยิงได้เก้าเสียไปเก้าประตูมีอยู่หกคะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ Head to Head ครับก็เป็นฟอเรสต์นะเก็บชัยชนะได้หนึ่งนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดเก็บชัยชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเป็นเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอเรสต์เก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟอเรสต์แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ผลประกอบการของฟอเรสต์ในรอบห้าเกมฟอเรสต์พาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดฟอร์มห้านัดหลังสุดในรอบห้าเกมนะครับเบรนท์ฟอร์ดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของเบรนท์ฟอร์ดในรอบห้าเกมเบรนท์ฟอร์ดไม่เคยพาทำเงินจากรอบห้าเกมหลังสุดนี้เลยนะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านน็อตติงแฮมฟอเรสต์ภายใต้การคุมทีมของสตีฟคูเปอร์วันนี้ครับฟอเรสต์ก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีนูโน่ตาวาเลสจากกลุ่มบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็คาดว่าจะเป็นอิบราฮิมซองกาเล่จะเล่นกลางคู่กับโอเรลมองกาล่านะครับซึ่งเพลย์เมเกอร์วันนี้นะครับก็คาดว่าจะเป็นแซกโอริเยนะครับจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับมอร์แกนกิฟไว้นาเปาก็จะวางไตโวอโวนิยิจะลงลาดตาข่ายแนวนี้ ส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนครับภายใต้การคุมทีมของโทมัสแฟรงค์วันนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีอีธานพีนอกจากคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นคริสเตียนนอร์การ์ดมัตติยเจนเซ่นแล้วก็วิทริยาเนลสามแนวรุกวันนี้ก็จะมีโยอันวิสซ่าเควินเชสแล้วก็ไบอันอิมโบโมนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดต่อที่ราคาปป แล้วก็ดูเหมือนว่าราคาหลายๆสำนักจะไหลไปที่เบรนท์ฟอร์ดมาที่ราคาเสมอนะครับราคาณตอนนี้ราคามาที่ราคาเสมอถ้าเราไปวางฝั่งฟอเรสต์เจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ถ้าเราไปวางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานและฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับเลยว่าฟอเรสต์กับเบรนท์ฟอร์ดผลงานไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ฟอเรสต์ครับมีเจ็ดคะแนนจากการลงเล่นไปหกนัดมีคะแนนมากกว่าเบรนท์ฟอร์ดอยู่หนึ่งคะแนนนะครับซึ่งเบรนท์ฟอร์ดมีอยู่หกคะแนนจากการลงเล่นไปหกนัดเรียกได้ว่าทั้งสองทีมฤดูกาลนี้ฟอร์มไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เลยนะบวกกับฟอร์มการเล่นจะเห็นได้ชัดว่าทั้งสองทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับฟอเรสต์เก็บชัยชนะได้หนึ่งเกมจากห้าเกมหลังสุดแต่นั่นก็ยังดีกว่าเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนนะครับที่ในรอบห้าเกมหลังสุดไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยอีกหนึ่งจุดนะครับฟอเรสต์ครับทำเงินได้สามเกมจากห้าเกมหลังสุดแตกต่างกับเบรนท์ฟอร์ดที่ห้าเกมสุดไม่สามารถพาทำเงินเลยถึงแม้ว่า Head to Head นะครับจะเป็นเบรนท์ฟอร์ดมีผลงานที่ดีกว่าเล็กน้อยฉันครับเมื่อมองจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาตอนนี้ราคาไหลลงมาที่ราคาเสมอส่วนตัวผมก็ยังมองว่าคู่นี้นะครับมีโอกาสสูงมากที่อาจจะไปออกที่หน้าเสมอเนื่องจากเกมรุกของทั้งสองทีมก็ไม่ค่อยจะสู้ดีซึ่งเกมนี้ก็อาจจะเป็นเกมที่มาเล่นกันแบบเจ้าจืดนะแต่ถ้าจะหาผู้ชนะใน เก้าสิบนาทีส่วนตัวผมก็ยังมองว่าวันนี้ฟอเรสต์น่าจะดูดีกว่าเนื่องจากฟอเรสต์นะยังมีการเก็บชัยชนะได้บ้างฟอเรสต์ยังมีการทำเงินได้บ้างเทียบกับเบรนท์ฟอร์ดที่ไม่เคยทำเงินแล้วก็ไม่เคยชนะใครมาห้าเกมหลังสุดอย่างที่บอกครับก็มีโอกาสสูงมากที่จะไปออกที่หน้าเสมอแต่ถ้าจะมีผู้ชนะคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์จะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับข้ามไปกันที่ศึกกัลโช่ ซีเรียอาก็จะเป็นคู่ระหว่างอตาลันต้าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเจวิตสเตเดียมจะเตะกันในเวลาห้าทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับอตาลันต้าตอนนี้รั้งอันดับที่สี่แข่งไปแล้วหกนัดชนะสี่แล้วก็แพ้ไปสองเกมยิงได้สิบเอ็ดเสียไปห้าประตูมีอยู่สิบสองคะแนนส่วนฝั่งยูเวนตุสรั้งอันดับที่สามแข่งไปแล้วหกนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สิบสองเสียไปหกประตูมีอยู่สิบสามคะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอตาลันต้าครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันสามนัดแล้วก็เป็นยูเวนตุสเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่ยูเวนตุสครับเปิดบ้านเสมอกับอตาลันต้าไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการอตาลันต้าครับในรอบเกมก็เก็บชัยชนะมาได้สี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อตาลันต้าบุกไปเอาชนะเวโรนามาด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของอตาลันต้าในรอบเกมอตาลันต้าพาทำเงินไปที่สี่เกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งยูเวนตุสฟอร์มห้านัดหลังสุดยูเวนตุสชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ยูเวนตุสนะครับเปิดบ้านเอาชนะเลเช่ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของยูเวนตุสในรอบเกมยูเวนตุสพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอตาลันต้าวันนี้ครับคาดว่าอตาลันต้าก็จะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับแนวรับก็จะมีเบลัสดิมิซิตี้จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็คาดว่าจะใช้เอเดอร์สันโชเซ่จะเล่นคู่กับมาเชนโดรูนะครับโดยที่เพย์เมเกอร์วันนี้ก็จะเป็นเทิร์นคูปไมเนอร์จะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นอาเดวล่าลุกแมนจะเล่นหน้าคู่กับมาริโอปาสลิดนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับยูเวนตุสก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง แนวรับก็จะมีดานิเล่ลูกานี่จะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง สาม คนวันนี้ก็จะมีเอเดนลาเบโอนมานูเอล โลคาเตลลี่แล้วก็นิโคโลฟาจิโอลี่นะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นอาคาดิอุสมิลิกนะครับจะเล่นหน้าคู่กับเฟเดริโกคิเอซ่านะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ราคาเสมอราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่ราคาเสมอนะครับถ้าเราไปเชียร์ฝั่งเจ้าบ้านอย่างอตาลันตาราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ถ้าเราไปเชียร์ฝั่งยูเวนตุสทีมเยือนนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์แปด นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนก็ถือว่าดูดีทั้งคู่เลยนะอตาลันต้ารั้งอันดับที่สี่มีอยู่ สิบสอง คะแนนผ่านการลงเล่นไปหกนัดชนะไปสี่แล้วก็แพ้ไปสองเกมมีคะแนนตามหลังยูเว่เพียงแค่แต้มเดียวซึ่งยูเว่มีอยู่ สิบสาม คะแนนนะครับจากการลงเล่นไปหกนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมถือว่ายูเว่เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าอตาลันต้าเล็กน้อยเพียงเท่านั้นเองนะครับแต่ว่า head to head ครับคู่นี้ก็ค่อนข้างจะสูสีกันนะ head to head ก็ทั้งสองทีมผลัดกันชนะไปคนละหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปสามครั้งแต่ว่าที่แตกต่างกันพอสมควรก็จะเป็นฟอร์มการเล่นนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าอตาลันต้าช่วงนี้ถือว่าฟอร์มดีจะจัดห้าเกมหลังสุดอตาลันต้าสามารถเก็บชัยชนะได้ถึงสี่เกมและทุกเกมที่อตาลันต้าชนะมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยอตาลันต้าชนะแบบทำเงินไปที่สี่เกมด้วยก็ถือว่ายามที่อตาลันต้าชนะก็เป็นการชนะแบบกินราคาทั้งหมดเลยนะครับส่วนฝั่งยูเวนตุสนะครับถ้าผลการชนะเนี่ยก็ยูเวนตุสเนี่ยชนะได้สามเกมจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวนะแต่ว่าการทำเงินเนี่ยยูเว่จากห้าเกมทำเงินไปเพียงแค่สองเกมนะครับอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับเกมเยือนของยูเวนตุสนะก็ถือว่าก่อนหน้านี้ทำผลงานได้ดีแต่ว่ามาเกมล่าสุดไปแพ้กับซัสโซโลมา สี่สอง ก็ถือว่าเกมนี้ค่อนข้างจะเป็นการผิดฟอร์มของยูเว่ส่วนทางกับฝั่งอตาลันต้าที่เล่นในบ้านนะครับสังเกตชัดๆเลยนะจากรอบเก้าเกมนะครับอตาลันต้ามีแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวแล้วก็แปดเกมหลังสุดยามที่อตาลันต้าได้เล่นในบ้านอตาลันต้านะครับชนะมาแปดเกมรวดวัดผลจากทุกรายการนะครับฉะนั้นครับเมื่อมองจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาผมมองว่าทั้งสองทีมค่อนข้างจะสูสีกันก็คู่นี้มีโอกาสสูงมากที่อาจจะไปออกที่หน้าเสมอด้วยแต่ถ้าเราจะมองหาผู้ชนะใน เก้าสิบ นาทีหรือว่ามองหาการทำเงินในคู่นี้ส่วนตัวคู่นี้ผมขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างอตาลันต้าที่มีผลงานการเล่นในบ้านที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนั่นนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่อตาลันต้าจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับข้ามไปกันที่ศึกลาลีก้าสเปนกันบ้างนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเรอัล เบติสครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเลนเซียนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอเบนิโตบิยามารินจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเบติสรั้งอันดับที่สิบแข่งไปแล้วเจ็ดนัดชนะสองเสมอสามแพ้ไปสองเกมยิงได้เจ็ดเสียไปสิบสองประตูมีอยู่เก้าคะแนนส่วนฝั่งทีมเยือนครับบาเลนเซียอยู่อันดับที่แปดแข่งไปแล้วเจ็ดนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปสามเกมยิงได้เก้าเสียไปเจ็ดประตูมีอยู่สิบคะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเบติสครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งบาเลนเซียเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่เบติสเปิดบ้านเสมอกับบาเลนเซียไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในฤดูกาลเบติสครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบติสนะครับไปเสมอกับกาดามาด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของเบติสในรอบเกมเบติสพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งบาเลนเซียฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดบาเลนเซียชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไป สาม เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาเลนเซียนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัลโซเซดัดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของบาเลนเซียในรอบ ห้า เกมบาเลนเซียพาทำเงินไปที่ หนึ่ง เกม ยกไป หนึ่ง เกมพาลบไป สาม เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง สอง ทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเรอัลเบติสคาดว่าวันนี้เบติสจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีเจมันเปสเซล่าจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง สาม คนวันนี้ก็จะมีอันเดสกูดาโดกูโดโรดริเกสแล้วก็อิสโกนะครับโดยที่สามในลูกวันนี้ก็จะมีอาซาเน่เดียวอาโยเซ่เปเลสแล้วก็แอบเดเอสซาซูรีนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับบาเลนเซียคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับแนวรับก็จะมีเชงออกคาก้าจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็จะมีคาเบียเกเร่จะเล่นกลางคู่กับเปเปรูนะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นฟานเปเรสจะเล่นหน้าคู่กับฮูโก้ดูโรนะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสต่ออยู่ที่ราคาปอปอราคาณตอนนี้นะครับราคายังอยู่ที่เบติสเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปอถ้าเราไปต่อฝั่งเบติสราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สอง ถ้าเราไปลองฝั่งบาเลนเซีย ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง สอง ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนก็ไม่ต่างกันเลยนะบาเลนเซียครับทีมเยือนนะฮะอยู่อันดับที่ แปด มีอยู่ สิบ คะแนนเนี่ยมีคะแนนมากกว่าเบติสอยู่เพียงแค่ หนึ่ง คะแนนเพียงเท่านั้น และถ้าเรามาส่องถึงฟอร์มการเล่นนะครับทั้ง สอง ทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดี เรียกได้ว่าทั้ง สอง ทีมนะครับชนะมาได้เกมเดียวจาก ห้า เกมหลังสุด โดยเฉพาะในรายของเจ้าบ้านเบติสที่ สี่ เกมหลังสุดไม่สามารถเอาชนะใครได้เลย แล้วก็เป็น สี่ เกมหลังสุดที่เบติสนะครับไม่เคยทำเงินจาก สี่ เกมหลังสุดด้วยนะครับเทียบกับบาเลนเซียเนี่ยก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่ว่าช่วงหลังบาเลนเซียก็มีเกมที่กระเตื้องมาบ้าง เกมที่ชนะของบาเลนเซียก็เป็นเกมที่เอาชนะแอตมาดริดไป สามศูนย์ นะก่อนที่ สอง เกมต่อมาจะเป็นการเสมอกับอัลเมเรีย แล้วก็เป็นการแพ้กับโซเซดัดตรงนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่าทั้ง สอง ทีมค่อนข้างจะสูสีกันมากแต่ว่า head to head ครับคู่นี้เจอกันนะก็เป็นเบติสทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับเบติสเก็บชัยชนะได้ สอง เกม ส่วนบาเลนเซียเก็บชัยชนะได้หนึ่งเกมวัดผลจาก ห้า เกมหลังสุดฉันครับเมื่อมองจากภาพรวมผมมองว่าคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีกันนะ ด้วยความที่เบติสฤดูกาลนี้ก็ยังคงไม่ค่อยจะดี เกมนี้เบติสเป็นฝ่ายต่อผมมองว่าคู่นี้ก็ยังคงมีโอกาสสูงมากที่จะไปออกที่หน้าเสมอฉันครับจากราคาที่เปิดมาเป็นเจ้าบ้านเบติสต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างบาเลนเซีย คาดว่าวันนี้บาเลนเซียจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่ศึกลาลีกาสเปนในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างตราหมีแอตเลติโก้ มาดริดจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาดิสนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเมโทรโพลิตาโนสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง สอง ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับแอตมาดริดครับตอนนี้รั้งอันดับที่ ห้า แข่งไปแล้ว หก นัดชนะ สี่เสมอหนึ่งแพ้ไป หนึ่ง เกมยิงได้ สิบห้า เสียไป ห้า ประตูมีอยู่ สิบสาม คะแนน ส่วนฝั่งกาดิสนะครับอยู่อันดับที่ เก้า แข่งไปแล้ว เจ็ด นัดชนะ สองเสมอ สาม แพ้ไป สอง เกมยิงได้ หก เสียไป แปด ประตูมีอยู่ เก้า คะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแอตมาดริดครับเก็บชัยชนะไปได้ สี่ นัดแล้วก็เป็นกาดิสเก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็น แอตมาดริดนะครับเปิดบ้านเอาชนะกาดิสไปได้ด้วยสกอร์ห้าประตูหนึ่งฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแอตมาดริดเก็บชัยชนะไปได้สามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดนะครับก็เป็นเกมที่แอตมาดริดบุกไปเอาชนะโอซาซูน่ามาได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ผลประกอบการของแอตมาดริดในรอบห้าเกมแอตมาดริดพาทำเงินไปที่สามเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนฝั่งกาดิสฟอร์มห้านัดหลังสุดกาดิสชนะไปหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กาดิสนะครับเสมอกับราโยบายกาโนไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ผลประกอบการของกาดิสในรอบห้าเกมกาดิสพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแอตมาดริดวันนี้ครับคาดว่าแอตมาดริดจะมาในระบบ ห้า สาม สอง นะครับแนวรับก็จะมีอักเซลวิเซลเนี่ยจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้ก็จะมีมาร์กอสโยเรนเต้โกเก้แล้วก็ซาอูนิเกสนะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นเมมฟิสเดปายจะเล่นหน้าคู่กับอองตวนกิสมันนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับกาดิสก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สอง นะครับแนวรับก็จะมีลูอิสเฮอร์นันเดสจากคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นรูเบนอันคารัสนะครับจะเล่นกลางคู่กับกอนซาโลเอสคาลันเต้โดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นโรเจอร์มาร์ตี้จะเล่นหน้าคู่กับแม็กซิมิโนโกเมสนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านแอตมาดริดต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาก็ค่อนข้างจะแข็งนะครับราคาหน้าตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่แอตมาดริดต่อที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งแอตมาดริดราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า ถ้าเราไปลองฝั่งกาดิชนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ นะครับก็ซึ่งคู่นี้ก็เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ต้องยอมรับเลยว่าทั้งสองทีมมีผลงานในลีกก็แตกต่างกันพอสมควรนะแอตมาดริดก็ยังคงรักษามาตรฐานไว้ได้อย่างทรงเดิมนะส่วนฝั่งกาดิชก็ฤดูกาลนี้เปิดลีกมาก็ทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีนะทะยานลังไปอยู่อันดับที่เก้านะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรจะเห็นได้ชัดเลยว่าฟอร์มของแอตมาดริดเนี่ยดูดีกว่านะเนื่องจากแอตมาดริดเก็บชัยชนะได้สามเกมจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็เป็นสามเกมหลังสุดที่แอตมาดริดไม่แพ้ใครบวกกับเป็นสองเกมหลังสุดที่แอตมาดริดชนะมาสองเกมติดต่อกันเป็นการเอาชนะเรอัลมาดริดมา สามหนึ่ง แล้วก็เอาชนะโอซาซูน่ามา สองศูนย์ แล้วก็เป็นสองเกมหลังสุดที่แอตมาดริดทำเงินมาสองเกมรวดด้วยส่วนทางกับฝั่งกาดิสมีเกมชนะเกมเดียวจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็เป็นสามเกมหลังสุดที่กาดิสไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นความแตกต่างกันพอสมควรช่วงนี้ครับก็ต้องยอมรับด้วยว่าแอตมาดริดมีผลงานที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมบวกกับเกมในบ้านของแอตมาดริดนะครับยามที่แอตมาดริดในบ้านเนี่ยก็ถือว่ามีผลงานที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแปดเกมของแอตมาดริดยามที่เล่นในบ้านไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไปหกแล้วก็เสมอไปสองเกมเทียบกับกาดิชในเกมเยือนนะครับก็ถือว่าผลงานย่ำแย่เหลือเกินนะจากเก้าเกมของกาดิชในเกมเยือนนะครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวแล้วก็เสมอไปสามเกมแล้วก็แพ้ไปถึงห้าเกมด้วยกันตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนของกาดิชเลยก็ว่าได้นะครับอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับสถิติ head to head คู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะเป็นแอตมาดริดทำผลงานได้ดีกว่าซึ่งแอตมาดริดเก็บชัยชนะได้สี่เกมจากห้าเกมหลังสุดนะบวกกับนะครับมีสามเกมที่แอตมาดริดทำเงินได้จากกาดิชฉะนั้นคู่นี้เมื่อมองจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาเป็นแอตเลติโก้ มาดริดต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งส่วนตัวผมมองว่าวันนี้แอตมาดริดจะเก็บสามแต้มในบ้านได้นะแต่เม็ดที่สองของแอตมาดริดจะมาไหมเนี่ยตรงนี้เราก็ต้องลุ้นกันหน่อยฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ตราหมีแอตเลติโก้ มาดริดไปรอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง ห้า คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมด ห้า คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับแบล็คเบิร์นกับเลสเตอร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเลสเตอร์ทีมเยือนต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เลสเตอร์คู่ที่สองครับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์กับเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างฟอเรสต์คู่ที่สามครับอตาลันต้ากับยูเวนตุสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างอตาลันต้าคู่ที่สี่ครับเรอัล เบติสกับบาเลนเซียคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเบติสเจ้าบ้านต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เบติสและคู่ที่ห้าแอตมาดริดกับกาดิซคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแอตเลติโก้ มาดริดต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างแอตมาดริด กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ไลน์นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ